เครื่องกลึง8ฟุตนะครับ ตัวนี้8ฟุตไต้หวันต้าชิงมาตินนะครับ ต้าชิงมาตินครับ8ฟุต3เพลาเบรกเทียบ4เพลาตัดนะครับ นี่เพลาตัดนะครับ เพลาตัด ต่อหางครับ ตัวนี้เป็นต่อหางมาเป็น10ฟุตนะครับ ยันงานได้2เมตร2เมตร10สวยเดิมครับ ตอนนี้กำลัง test run เครื่องครับ มาลองเดินออโต้ดูครับ ปอกผิวครับ รางก็ค่อนข้างสวยครับ หัวก็ค่อนข้างเงียบ รางก็สวยอยู่ครับรางใช้ได้เลย สวยเดิมครับ เครื่องจะสวยเดิม สามขาปั๊มน้ำนะครับ ครบเลยครับ เฟืองเปลี่ยนมีนะครับ ตัวนี้4จับ16นิ้วนะครับ รูผ่าน2นิ้วครึ่ง เดินออโต้อยู่นะครับปอกผิว ผ่านหน้าครับ นิ่มๆครับ นิ่มๆแน่นๆ ต้าชิงมาติน3เพลาเบรกเทียบ4เพลาตัด ครับผม